ธนบัตรที่ระลึก ห้าสิบบาท ครบ ห้าสิบ ปี วันบรมราชาภิเษก และวันราชาภิเษกสมรสในรัชกาลที่เก้า ประกาศออกใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เริ่มจ่ายให้ราษฎรที่ต้องการธนบัตรที่ระลึก ห้าสิบบาท ครบ ห้าสิบ ปี วันบรมราชาภิเษกและวันราชาภิเษกสมรสในรัชกาลที่เก้า ประกาศออกใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เริ่มจ่ายให้ราษฎรและประชาชนที่ต้องการเก็บไว้เป็นที่ระลึก ในวันที่ ห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตอนนั้นราคาฉบับละ สองร้อย บาทครับ เดี๋ยวนี้ราคาซื้อขายในท้องตลาด ที่เขาหาซื้อกันในราคาแพงกว่าที่คิดนะครับ พันกว่าถึง สองพัน กว่า ตามแบบนะครับ ถ้าธนบัตรใครที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งาน ก็ราคาก็จะสูงกว่านี้ครับ สองกว่าบาท สองพัน กว่าบาทขึ้นไปนะ